เอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมคุณก็มาอยู่กับผมอีกแล้วชื่อว่าชาย วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบเราก็มาเล่นเกม Roblox ที่ map ที่มีชื่อว่า Endless Door กันนะครับผม อาจจะเป็น Endless Door ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็สิ่งที่ผมขอแค่อย่างเดียวก็คืออย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม ถ้ายังไม่กดนี้นะขอให้โชคดี <laughs> ถ้ายังไม่กดก็ขอให้โชคร้ายก็พอละ วันนี้เราก็จะมา ลองเล่นคนเดียวก่อน กดค้างด้วย ไม่รู้ว่า map นี้มันจะต่างกันกับ Door Original ยังไงนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วนี้เนี่ย ผม ถ่าย map Door Original ไปแล้วล่ะ แต่ครั้งนี้ผมจะมาถ่ายแบบEndless Door โอเค ผมปรับเสียงสัก 50ก็แล้วกัน โอเค ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าจอแบบว่าเอียงไปหน่อย โอเค เดี๋ยวดูไม่ทัน ช่างมัน มีไม้กั้นอ่ะ เอามาถึงเข้าท่อเลยเหรอ กดปุ่มชิป ทำไมไม่ได้อ่ะ ปุ่ม C ได้ไหม เอาปุ่ม C ได้ โอ้เราจะกดค้างด้วย โอ้ย ให้ตายเถอะ ไอ้ปุ่มชิปเมื่อกี้มันเหมือนวิ่งแฮะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวออกจากท่อเสร็จเดี๋ยวอันนั้น เสียเวลาว่ะ ตัดภาพ ออกมาจากท่อเรียบร้อยแล้ว โอเคเปิดประตูกด E โอเค ไหนเรากดชิปดิ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอา เข้าท่ออีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ย ออกมาจากท่อได้สิ โอเค กดวิ่งเลย ไม่น่าจะเหนื่อยมั้ง วนมีเหนื่อยปะไม่น่ามีมั้ง ปรับเสียงสัก70ก็พอละ ไป ไปต่อ ประตูที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้มองไม่ทัน อันนี้ประตูที่6โอเค ไฟยังไม่กระพริบ โอ้ย เดี๋ยว ทางลงแบบนี้ เดี๋ยว ทำไมเมื่อกี้จอแดงวะ เฮ้ย ติดโคมไฟ ถ้าตกลงไปนี่ตายเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันเอียอะไรวะเนี่ย เอาแมมนี้กระโดดได้ เฮ้ยต้องระวัง อะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย ฮะ ทำไมทะลุบันไดอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เอาต้องหากุญแจอีก นี่อะไรอ่ะ 7 บิต อันนี้อะไร cannot pick that up คุณไม่สามารถหยิบอันนี้ขึ้นมาได้ แล้วกุญแจอยู่ไหนอ่ะ แล้วทำไมเหรียญลอยได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น กุญแจล่ะ ตัดภาพไปหากุญแจเลยแล้ว ผมว่าแมปนี้บั๊กแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีห้องนี้มาซ้อนไงแสดงว่าห้องน่าจะมาซ้อนแน่เลย มันอาจจะเป็นบั๊กก็ได้ ผมหากุญแจมาประมาณเกือบ5 นาทีแล้วไม่เจอสักที ผมคิดว่ามันต้องอยู่ในเนี้ย แต่ว่าผมเข้าไปไม่ได้ไง เปิดอะไรก็ไม่ได้อะ โอ้ย reset ได้ด้วยเหรอ อ๋อ คุณตายเพราะสาเหตุฉันจำไม่ได้ ไม่ใช่สาเหตุเลยหรอกนะ ประตูบั๊กอะเอาโอเคเริ่มใหม่ เออ มา อ๋อ F คือไฟฉาย ยก อะไรคือยกวะ ยกคือวิ่ง แต่ว่าผมรู้ว่าปุ่มตั้งนานแล้ว ก็คือปุ่ม shift โอเค วิ่งไปเลย เอา โอเค ห้องยาวเหมือนกันนะ ผมชอบ อะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ เฮียน่ากลัวใช่ไหม โอ้มืดมาก F คือไฟฉายใช่ไหม อ๋อ ห้องนี้อีกแล้ว ไม่บั๊กนะ เดี๋ยวผมมาแค่ประตูที่3ก็มาเลยเหรอวะ เชื่อน่ากลัวชิบหาย วิ่งวิ่งดีกว่า โห มาถึงข้างล่างเลยเหรอเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยเอ้ยปิดไฟฉาย มีแบต มีขีดกำจัดของไฟฉายด้วย เห็นอยู่เมื่อกี้ตรงซ้ายล่างว้าย โอ้ย ไอ้เฮ้ย โอ้ แมงมุม ติโมตี้ ไอเวเด้ย หากุญแจ กุญแจล่ะ กุญแจอยู่ไหน เอ๊ะ ไม่รู้แหละ เก็บเหรียญ บางทีกุญแจ อาจจะ แล้วกุญแจหายไปไหนล่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าบั๊กอีกแล้วนะ ขี้เกียจเดินมา เอ๊ะ ผมได้ยินเสียง เอ๊ะฮะ ฮะ กุญแจ What the โอ้โห กุญแจอยู่ในนี้ มันทะลุได้ไง ไม่รู้แหละวิ่งไปก่อน ลมเสียวมากเลย คือผมมาแค่ประตูที่3มันก็มาเลยเหรอวะ แต่มันกระพริบนิดเดียวอ่ะ มันไอกระพริบนี่มันน่าจะออกแดงๆนิดนึงนะ ออกแดงๆฟึบเนี่ย ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ หรือว่าผมตาฝาดเอง เพราะตาผมก็ยิ่งปวดตาอยู่เนี่ยแม่ง วิ่งไปต่อ ปึ๊บ No no please no เอาหายแล้ว คืออะไรเนี่ยทำไมจอแดง มันต้องมีอะไรตามหลังกูแน่เลย <laughs> ไม่เอา ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่แล้ว วิ่งเพ่นเลยอะไร ทำไมมีท่อ เนาะ อะไรใส่ท่อเพื่ออะไร อะไรเนี่ยเฮ้ย เอา มองได้เหรอ หรืออะไรโอ้ยเชี่ยอู้ อ๋อต้องมองไอเวนไอสัตว์ประหลาดไอโห เอ้ยแล้วกูจะเปิดประตูยังไง ประตูต้องการกุญแจอีก แล้วมันโผล่มาในห้องมืดเนี่ยนะ โอ้ไม่ได้ยินเสียงกุญแจอะไร ตรงนี้หรือเปล่าไม่ โอ้ โอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูโดนอะไรอ่ะ เอ้า ออกมาอยู่ห้องนี้แล้ว เดี๋ยวกุญแจอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไร มันเป็นสัตว์ประหลาดในห้องมืดเหรอแต่ผมหาอะไรไม่เจอเลย no อุ้ยเอ้า คุณถูกจับโดยความเงียบ เอานี่ไงเสียงวิ่งว้างกุญแจ มันคือกฎว่าห้องมืด เอา หากคุณมีแหล่งกำเนิดแสง มี แหล่งกำเนิดแสงผมเปิดไฟฉายเหรอ ผมไม่ได้เปิดหรือเปล่า โอ้ย ยากว่ะ มาอีกรอบ เปิดประตูเลย ไอตัวในห้องมืดนี้คือห้ามเปิดไฟฉายเหรอ แต่ว่าผมเปิดไฟฉายเลยเหรอ ไม่รู้แหละเดินไปก่อน ประตูที่3ไม่จอแดงอีกแล้วอ่ะ รู้ไม่ใช่ โอ้ตายแล้วไง โอ้จริงด้วย ได้เสียงไฟแตก โอ้จริงด้วยมันกระพริบแค่ครั้งเดียวอ่ะ โอเคเอ้ยตกใจหมดว่าวนกลับมา โอเค โอ้ ปิดไฟฉายได้ โอเค รอบนี้ถ้าเกิดผมเจอห้องมืดผมต้องซวยมากแน่นอนเพราะผมยังไม่ค่อยรู้มากเลย แล้วคือแบบน่ากลัวมากด้วยนะตอนผมโดนไอตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ในห้องมืด ไอเวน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 เอ้ย เอ้ยอย่า มันแล้วมันสรุปมันจอแดงคืออะไรฮะยังงงอยู่เลย เอ้ยกระพริบหรือเปล่าวะเอ้ยไม่ใช่ตู้ไอสัตว์ เฮ้ย no ไอภาพแดงนี่คือไม่เกี่ยวใช่ไหม มันทำให้เราหลอนๆเล่นใช่ไหม เอามาแบตเตอรี่เนี่ย19แบตเตอรี่อะไรเนี่ยกูได้มา โอ้เชี่ยไง เปลี่ยนดีกว่า มันเป็นกระพริบเลย น่ากลัว ไม่มีโอเค น่ากลัวมาก เอ้ยเกือบตกเลย ต้องใจเย็นต้องใจเย็นเราต้องเดินเบาๆ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตกตายแต่กูไม่ใจเย็นหรอกกูวิ่งเอาดีกว่า อะไรอ่ะ เอ้ยหยิบได้เหรอกูได้สะสม ZAS อะไรสักอย่างหนึ่งอะ 1/6 เราต้องเก็บให้ครบใช่ไหม เฮ้ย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 ตู้ตู้ ตู้ ไม่กระพริบใช่ไหม ไปต่อ นี่มันเหมือนกับ กุญแจเหรอ โอ้เฮียฟ้าผ่า กุญ ของมันเหมือนจะแบบติดบั๊กไปด้วยอะแบบตั้งแต่ตอนที่ผมเพิ่งจะเจอกุญแจโอ้ตั้งแต่ตอนที่ผมเจอกุญแจนี้นะมันติดอยู่ในอันนั้นเอ้ยเดี๋ยวทำไมผมวิ่งไม่ได้ ผมเนี่ยเจอกุญแจในซอกไม่ใช่มันติดอยู่ในตู้เนี่ย ก็แค่นั้นแหละขี้เกียจพูดละ เอ้ย มันกระพริบ โอ้นี่ไง โอ้ยเฮียตกใจหมด เมื่อกี้มันยังไม่ไป มันติดอยู่นั่น โอ้ หลอนชิบหายโอ้ตายแล้วไง อันนี้คืออะไร อะไรเนี่ยไม่ใช่ห้องบั๊กอีกแล้วนะอะไรเนี่ย คืออย่างนะทำไมมันห้องมันบั๊กอย่างนี้อ่ะ รู้แหละเดินไปก่อนละ เขาวงกตด้วยนะไอสัตว์ โอ้เขาวงกต ตรงนี้มืดวะ เอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย เอ้ยมองแล้วไม่เห็นเลยช่วยด้วยตัดภาพไปเลย ได้ละโอเค ห้องแดงตลอดเวลาเลย เอ้ย มาหรือเปล่า ไม่มานะ โอเคไปดีกว่า ตอนนี้รู้สึกหลอนไปหมดแล้วเอ้ยทำไมวิ่งไม่ได้อ่ะมันมีเหนื่อยด้วยเหรอทำไมเขาไม่ใส่ขีดกำจัดการวิ่งเนี่ย โว้ย วิ่งไม่ได้ วิ่งจอสั่นนิดนึงอ่ะ ขนลุก เฮ้ย ตู้เหมือนกับไฟกระพริบเลย จริงๆน่าจะกระพริบแรงนะ อันนี้มันกระพริบเบาเกินไป อันโออันนี้ของจริงละ ใช่ไหม ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรอะเสียงอะไรฟ้าผ่าเหรอ อ่ะวิ่งไปแบบเร็วแล้วกัน <laughs> เอ้ยได้ด้วย อันโอ้ยเฮียห้องมืดแม่ นี่ด้วย นี่ดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ห้องอะไร ห้องน้ำ น้ำไหลด้วยอะไรเนี่ย ทำไมมีห้องน้ำด้วย กูดูกูอยู่บัตแบด <laughs> บัตแบดอันดับแรกที่มีห้องน้ำ อะไรวะเนี่ย ไป อันนี้ก็พริบหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้ง อะไรอะ ไม่มีมั้งโจแดงตลอดเวลาเลยแล้วก็กล้องสั่นด้วย เดี๋ยว โอเคไม่มีมั้ง13 นาทีแล้ว อ่ะโอ้ไม่นะ ไม่มีเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าใน EP 2นะครับผมบ๊ายบาย